สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับผมวันนี้นะฮะอยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามนะครับผมก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เอ่อจะทุ่มนึงนะฮะใช่ปะหรือทุ่มไปแล้ว จะทุ่ม จะทุ่มหนึ่งเออวันนี้เวลาช้า ก็วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าร้านลังเทพนะครับก็จะมีตู้ของคุณแม่บุญเรือน ซึ่งก็จะมีนี่ครับติดกันก็ร้านพี่พักมรดกไทยนะครับผมแล้วก็นี่ครับร้านพี่เป้คุณแม่นะครับผมวันนี้เห็นพี่เป้ลงรูปนะครับพระองค์หนึ่งก็เลยว่า จะมาดูว่า ยังไงเนื้อหาเป็นยังไงรุ่นอะไรสร้างน้อยไหมหรือว่าหายากแค่ไหนนะครับ เพื่อพี่ๆทางบ้านนะครับ จะได้ดูแล้วก็ จะได้ศึกษากันไว้นะครับ ผมมาเดี๋ยวเรามาดูครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เห็นพี่เป้ลง
ครับผม
รูปคุณแม่องค์หนึ่งเป็นพิมพ์เล็ก น่าจะ ไหน
เนื้ออะไรครับพี่เด่นดูเนื้ออะไร
นี่นี่นี่สีดำๆเนี่ยใบลาน
อ๋อใบลานครับ เป็นเล็กหน้าตุ๊กตาเพิ่งได้มาเลย
นี่ องค์นี้เพิ่งได้มานะครับ
ครับผม
นี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ พี่เป้บอกว่าหายากใช่ไหม
ครับเนื้อนี้หายากครับ
หายากนะ นี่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 
เนื้อใบลานจะเจอน้อยครับเจอน้อยที่สุดสำหรับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสตูให้ดูพี่เป้มีรูปสตูไหม
มีครับมีครับจะส่งให้นะครับ
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพระพุทโธพิมพ์เล็กหน้าตุ๊กตาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มีมีมีชื่อเรียกอีกไหมว่าแบบเออบางบางอันจะเป็นแบบแขนจุดน้ำมนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นหน้าตุ๊กตาธรรมดาครับ
หน้าตุ๊กตาธรรมดา
ใช่ครับเนื้อดินบัวแปดเม็ดหลังยันพุทโธครับ
อ่า โอ้สวยงามเลยนะพี่
อันนี้ก็ยึดจากหนังสือที่พักมรดกไทยเลย
อ่า
ใช่ครับ
ก็คือว่าแนวทางการดูถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
และอย่างนี้นะพี่ จำนวนการสร้างเนี่ยเยอะไหม
น้อยครับถ้าเป็นใบลานนี่เจอน้อยมาก
ผ่านมือพี่เป้กี่องค์
ๆน้อยนะผมว่าน้อยผมว่าผมขายพระพุทโธน้อยน่าจะหลักหลายร้อยองค์นะใบลานก็จะเจอน้อยครับ
คร่าวๆนะว่าพี่เป้แบบผ่านมือเนี่ย
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าถึงร้อยครับ
ประมาณ ไม่น่าถึงร้อยองค์
น่าจะหลักสิบสี่ห้าสิบองค์ประมาณ
นี่ก็ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งมาได้นะครับ ผมเพื่อแบบที่บ้านของท่านเนี่ยบรรพบุรุษของท่านอาจจะเคยไปกราบไหว้คุณแม่
ใช่ครับ
นะครับ ผมก็ ส่งเข้ามาได้ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นที่แบบเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนก็สามารถส่งมาได้นะครับ
ใช่
ผมเดี๋ยว พี่เป้เนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์นี่นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
โอ้
อ่า
นี่ครับ
พี่พักมรดกไทยนะครับ ผมนี่เดี๋ยวเราไปถามพี่พักหน่อยนะครับ ว่าพระองค์นี้เนี่ยความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงไป โอ้ยไม่ต้องหลบครับไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบครับ นี่ สวัสดีพี่พักครับผม เอาของพี่พักอยู่นี่
สวัสดีครับ ไงครับ
อาจารย์นี่วันนี้ผมมาดูองค์นี้ได้ข่าวว่าเนื้อใบลานนี้สร้างน้อยถูกไหมฮะ
ฮะ อ่า ก็สร้างน้อยนี่มันนี่มันเออมันเกรดเอนี่
เกรดเอไหมอาจารย์
เออมันเกรดเอ
อย่างนี้สวยต้องโดนแล้วล่ะ
ต้องโดนแล้วล่ะ
ต้องโดนแล้วล่ะ
น่าจะโดนไอ้คนซื้อมือแรกก็โดนมาแล้วล่ะที่สองโดนต่อฮะดูง่ายฮะดูง่ายฮะดูง่ายฮะ
อาจารย์อย่างนี้เนี่ยหายากไหมฮะ
หายากหายากครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าเป็นพิมพ์จัมโบ้นี่มีเนื้อนี้ไหม
โอ้มีเท่าที่พบเจอตอนนี้จัมโบ้ใบลานก็มีแค่สามองค์เองเท่าเท่าเท่าที่ผ่านมือนะครับ
สามองค์ ตั้งแต่อาจารย์ศึกษาคุณแม่มาเนี่ย อาจารย์เล่นคุณแม่กี่ปีแล้วครับ
อ๋อนี่ก็น่าจะเกินกับแตะแตะยี่สิบละ
โอ้โห
อ่าแตะแตะยี่สิบละอ่าอ่าสามองค์
ยี่สิบปีเจออยู่สามองค์ บ้านใครอาจจะมีนะฮะเขาเรียกว่าพิมพ์จัมโบ้ถูกไหมครับ
อ่า จัมโบ้ใบลาน
จัมโบ้ใบลานถ้าใครมีอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับใบลาน
อ่า โอ้เอาว่า อืม แตะเจ็ดหลัก
อ่า
อ่าครับใกล้ๆเจ็ดหลักนะครับใกล้ๆเจ็ดหลักนะครับ
ครับ บ้านใครอาจจะอยู่แถววัดหรือว่า
อ่า ใช่ใช่
บรรพบุรุษปู่ย่าตายายจะห้อยไว้อยู่
เออ ใช่
ลองส่งเข้ามาเดี๋ยว
อ่าได้ได้ได้
พวกเรานะฮะถ้าแท้เนี่ยเดี๋ยวให้จานพักออกเงินให้พวกเรานะครับ
ได้เลย เอาได้ได้เลยได้
<laughs> ขอบคุณจานมากครับนี่พอดีมาศึกษา
ได้ครับผมครับผมครับว่างๆก็มามาอ่ามาศึกษานี่นี่อ่าต้องนี่เลย
นี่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  นี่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 ต้องมีอาจารย์มีเล่มเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้เล่นที่สี่พันห้า
สี่พันห้าบอกได้เลยว่า
ตั้งเสร็จมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สี่พันห้านี่บอกได้เลยเนี่ยมีเล่มเดียวนี่
มีเล่มเดียวในในใช่มีเล่มเดียวแล้วก็เล่มมาตรฐานทุกวันนี้เล่มเดียวเท่านั้น
ดูคุณแม่เป็นทุกรุ่นเลย นี่เหลือไม่เยอะนะครับรีบมาดูนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์เพิ่มนะครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อช่องทางได้
อ่าได้เลยกลุ่มลูกศิษย์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
อ่าอ๋อ
หรือว่าคุณเป้บุญอ่าคุณเป้คุณแม่อะไรเงี้ยอ่าแอดมินได้หมดเลยอ่าได้
นี่ติดต่อมาได้เลย นี่หน้าร้านพี่พักนี่ก็จะมีพวกพักกุด้วยนะครับนี่เพียบเลย
อ่า นู่นเลยข้างในนู่นเลยรูปถ่ายคุณแม่ก็มีราคานะเอาเดินเข้าไป
นี่ โอ้โห อ่ามาครับพี่ นี่นี่ โอ้โหนี่แต่ละพิมพ์นี่บอกเลยว่าตรงนี้แบบประเมินมูลค่าแบบไม่ได้เลยนะไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะฮะนี่ครับรูปถ่ายคุณแม่
ของที่ฐานข้างหลังคุณแม่
นี่
ข้างหลังนู่นน่ะ
โอ้โหนี่ครับโอ้โห นี่ของคุณแม่หมดเลยนะครับผมนี่เป็น
พุทโธกลาง
อันนี้หนังสือปกเขียวนี่ก็มีราคาเนี่ยครับ
อ่าผมแถวมีราคาหลายหมื่นหลายหมื่นหลาย
หลายหมื่นนะครับผมนี่นี่นี่เมื่อกี้เห็นภูมิสองสี่เก้ามา นี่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 ถุง
โอ้โห จะขอเช่าสองแสนไม่ได้
ถุงเหนียวซับ อันนี้นี่เป็นถุงผ้านะคนอย่ามองข้ามนะไม่ใช่บ้านคุณมีแบบนี้คุณรวยเลยนะ
อืม
เนี่ยมอง
หลายแสนนะหลายแสน
มองนี่หลายแสนนะครับอันนี้ประมาณสิบกว่าแชมป์ถูกไหมครับ
โอ้ใช่
โอ้โหนี่นี่ก็คือรูปถ่ายของคุณแม่นะครับ
อ่าด้านหลังด้านหลังมาด้านหลัง
นี่นี่เส้นผมนะฮะของคุณแม่ ถุงเหนียวซับสีขาวนะครับผม นี่ครับต่อข้าวล่วงครับกะละมังกะละมังยังมีราคานะฮะบ้านใครมีแบบนี้ลองส่งมาก่อนนะเผื่อแท้นะครับบางคนอาจจะเอาตั้งไว้ในตู้โชว์อะไรเงี้ยเนี่ยเหมือนตู้โชว์แบบอย่างเงี้ยบางบ้านก็จะมีเห็นไหมเนี่ยอย่างถ้วยน้ำชงน้ำชาหรือบาตรอะไรเงี้ยครับนี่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 ทัพพี เขาเรียกว่า
ทัพพีนางกวัก
ทัพพีนางกวักทำไมทำไมต้องเป็นทัพทัพพีนางกวักครับอาจารย์
คุณแม่ตั้งให้คุณแม่ตั้งไว้เป็นทัพพีต้องกวักเงินกวักทอง
อย่างนี้มีเยอะไหมครับอาจารย์
มีถ้าขนมบัวลอยมีนะ คุณย่าคุณยายนี่แต่ของคุณแม่ก็ทำมาเฉพาะลูกศิษย์นะนี่เลย
อ่าโหนี่ คุณแม่เนี่ยถือว่าเป็น
อุบาสิกาที่
ที่เก่งมากแล้วเป็นผู้หญิงด้วยนะที่สามารถสร้างพระแล้วมูลค่าตอนนี้สุดยอดนะครับ
สุดยอด ใช่
ก็คือว่าเทียบเหมือนเกจิอาจารย์บ้านเราเลยอะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแล้วเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย
คนแรกๆเลย
ใช่ครับผู้หญิงคนเดียว
ถือว่าเป็นแรกๆเลยใช่
อ่าโอเควันนี้ได้ความรู้
ครับ นัก
ขอบคุณอาจารย์พักมากๆนะครับผม
ครับผมนักเล่น เหนือใต้ออกตกนักเล่นพ่อค้าวานิชทุกท่านก็ต้องห้อยคุณแม่
อ่าใช่
หนึ่งเมตตาสองค้าขายสามรักษาโรค
ไม่เชื่อลองไปเปิดดูที่เพจอาจารย์โทน
ใครก็ได้
พี่โทนเคยพูดไว้นะฮะ พระที่ทุกคนควรมีไว้ใช้ติดตัวเนี่ยก็จะมียี่สิบห้าศตวรรษ ก็จะมีคุณแม่บุญเรือนที่โทนเคยพูดไว้นะฮะไม่เชื่อลองไปเปิดดูในช่องพิโทนบางแคได้เลยนะฮะ
เปิดช่องพักมรดกไทยก็ได้ฮะบอยท่าพระจันทร์นะบอยบอยท่าพระจันทร์ก็ได้อ่า
อ่ะช่องอาจารย์อาจารย์มีช่องป่ะ อ่าอาจารย์พักมีช่องยูทูบ
มีนะยังยังยัง
ยังเนี่ย โอ้อาจารย์ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วอาจารย์
แล้วก็นาแล้วก็อ่าเสียหมึกอย่างเงี้ยหมึกท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยโอ้โหค่ายท่าพระจันทร์
เขาห้อยกันทุกคนคือเซียนพระบนพันทิพย์ห้อยกันหมดนะครับผม
ครับเหนือใต้ออกตกให้ทุกท่านครับ
แล้วถ้าใครเนี่ยสนใจเนี่ยก็สามารถมาที่ร้านอาจารย์พักได้นะครับผมอยู่ติดกับร้านลังเทพเลย
โอ้
นะครับผม
เต็มแข้งพระเครื่องนะ
เต็มข้อเลย พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับผมนะฮะติดต่อเข้ามาได้
อ่า หยุดวันพุธนะครับ
อ๋อหยุดทุกวันพุธนะครับถ้าถ้างั้นใครมาวันพุธเจอแน่นะครับผม <laughs> เจอตู้อื่นนะครับมาเดี๋ยวเรากลับไปที่ตู้กันหน่อยนะขอบคุณใจครับขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้โอเคพี่เป้ เราได้ความมาแล้ว
ยอดครับ
วันนี้พาไปทัวร์ร้านอาจารย์พักมาแล้วก็ร้านพี่เป้นี่ก็จะมีหลายหลวงพ่อเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เปิดให้บูชาไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับได้ครับ
อย่างนี้องค์ประมาณเท่าไหร่เผื่อคนทางบ้านสนใจ
หมื่นกว่าบาทครับพวกนี้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนี่ยครับเอาไปใช้บูชากันได้แล้วยัง
ขายทุกคนนะ
อะไรนะฮะ
ร้านนู้นขายทุกคนนะ
<laughs> นี่ไงมีพวกนางกงนางกวักที่ผมเคยซื้อไปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพวกนี้ก็เป็นพระหลักพัน
อ่าพระหลักพันของคุณแม่ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับผม
ครับ ใช่ครับเป็นร่วมพิธีปีเก้าเก้าวัดสวรรณนาถครับ
อ่าบางทีอาจจะไม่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 ต้องถ้าใครที่คุณทรัพย์น้อยก็เริ่มจากแบบนี้ไปก่อนแต่ถามว่าปลุกเสกพร้อมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครั้งเดียวสร้างมาทั้งหมดหนึ่งแสนองค์รวมทุกพิมพ์ปะ
ไอ้พุทโธจะเป็นพุทโธครับปีเก้าสี่ครับที่หนึ่งแสนองค์วันนี้เป็นปีเก้าเก้าครับเป็นพระร่วมพิธีใช่ครับจะเป็นร่วมพิธีมงคลมหาราชไงครับ
พุทโธอย่างเดียว พุทโธอย่างเดียว อ๋อนี่ปีเก้าเก้า อ่า อืม
ปีเก้าเก้าเงี้ยก็จะมีโบเกจิร่วม ปลุกเสกร่วมพุทธาภิเษกเยอะ
นี่นี่ส่วนองค์นี้เขาเปิดขายนะครับเขาเปิดให้บูชานะไม่ได้เปิดขายเปิดให้บูชานะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับผมสนใจก็ทักมาได้
ครับ ครับผม
นะครับผมแล้วก็นี่จะมีหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อ
พระนาคพระนาคพระนาคพระศิโลหะ
หลวงพ่อนาถ อ๋อ
กลางครับ
ก็หลากหลากหลายรูปแบบนะครับผมพาร้านนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับร้านพี่เป้คุณแม่แล้วก็ร้านของพี่พักมรดกไทยนะครับผมวันนี้เดย์ทุกที่นะครับลาไปก่อนถือว่า
ใช่ครับนี่ก็จะเป็นพระเมืองการ ใช่ครับอาจารย์ปู
ถือว่ามาพูดคุยนะกับพี่ๆด้านบนนะครับผมแล้วก็ให้มาชมพระกันเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะหาแต่บางคนเนี่ยขึ้นมาบนห้างจะไม่รู้ว่าตู้อยู่ตรงไหนบางคนอาจจะดูจากทาง
ครับ เยี่ยมชมละ
Facebook หรือทาง YouTube มาแล้วก็พอขึ้นมาในหาก็ไม่เจอนะครับผมบอกได้เลยว่ามาที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับเดินเจอร้านป่าต้อยเมืองนนท์ก็ถามคนแถวนี้ได้เลยว่าถ้าจะบูชาคุณแม่บุญเรือนเนี่ยต้องเดินมาร้านไหนเดี๋ยวเขาจะแนะนำกันมาเองนะครับผมวันนี้นะฮะเดย์ทุกที่ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ